โอ้ตัวนี้อยู่ครับไม้เดียวเลย ตัวนี้เป็นสายจิ๋วนะครับ โอ้ยติดผักบุ้งอีก ไม่นะ เป็นสายแก้คันจิ๋วนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของกบแก้คันนะครับขนาด4 เซนนะครับ สายจิ๋วครับ ตัวนี้สีเขียวครับ ก็เหมาะกับปลาช่อนนะครับเพราะว่าตัวเหยื่อเนี่ยเล็กลงนะครับ ปลาตัวเล็กๆเนี่ยก็เหมาะกว่านะครับเหมาะกว่า 4.5 นะครับ ตัวนี้4 เซนนะครับผมเป็นสายจิ๋วนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ครับกำลังจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับผม โอเคครับเป็นปลาท้องนาครับนาน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นใหม่ ลองเทสดูนะครับ ได้ผลครับ สายจิ๋วครับสุดยอดครับผม